เทศบาลเมืองเกาะ Samui ร่วมกับโรงพยาบาลกรุงเทพ Samui และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง จัดโครงการซ้อมแผนรับอุบัติภัยทางน้ำขึ้น ที่ท่าเรือหน้าทอนเกาะ Samui ภายในงานได้มีการสาธิตการช่วยเหลือผู้ป่วยที่จมน้ำ รวมถึงการปฐมพยาบาลและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล แก่ตำรวจท่องเที่ยว และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจากหน่วยกู้ภัยจากทั่วทั้งเกาะ Samui
ในนามของโรงพยาบาลกรุงเทพ Samui นะฮะ เราก็ได้จัดงานซ้อมแผนนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเป็นความร่วมมือนะฮะของทั้งทางด้านอำเภอนะครับเทศบาลโรงพยาบาลเอกชนนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลรัฐบาลนะครับแล้วก็ทีมของ Samui กู้ภัย Samui ด้วยนะฮะเรามาร่วมกันทุกคนนะครับเพื่อที่จะทำให้เกาะ Samui เนี่ยปลอดภัยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคน
สวัสดีครับ พี่น้อง ชาว Samui ที่เคารพ วันนี้เป็นวันที่พี่น้องชาวเกาะ Samui จะได้ ภูมิใจ ในการปฏิบัติงานของศูนย์กู้ชีพกู้ภัยสมาคม Samui
วัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้ครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจของนักท่องเที่ยวครับ ว่าหากนักท่องเที่ยวมา ท่องเที่ยวในเกาะ Samui ครับ หากเกิดอุบัติเหตุ ทางตำรวจน้ำเราก็มีเรือตรวจการ และเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำที่สามารถให้ความช่วยเหลือ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
โครงการครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเสริมทักษะและให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการแล้ว ยังเป็นการสร้างความอุ่นใจแก่นักท่องเที่ยว และประชาชนทั่วไปว่าพวกเขาจะมีความปลอดภัย และจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีในทุกสถานการณ์ค่ะ